สวัสดี FC ทุกคน ก็มาถึงคิวของฮานอยนะครับ ฮานอยวันนี้วันที่ 6 นะครับ ส่วนฮานอยเมื่อวานนี้ โอ้เปิดหัวมาดีเลยนะครับเฉพาะกิจ 208 นะครับก็ พลาด 3 ตัวนะครับ 8008 มาบนนะครับออกล่างอะไร 33แล้วก็ไปกาชาด059นะครับ กาชาด059มันเนี่ย079 089ไม่โดน ไปออกล่าง08 <laughs> ก็ตัวเดิมนี่แหละทั้งกาชาดทั้งเฉพาะกิจนะครับ <laughs> เน้นเฉพาะกิจมากาชาดด้วยเนี่ยหลายรอบหลายวันแล้วนะ หลายวันแล้วนะตัวเดิมเนี่ยวันก่อนก็63 3รอบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนอยคืออย่าทิ้งตัวเดิมนะครับเขาชอบมาตัวเดิม เมื่อวาน8008แล้วก็ไป พิเศษ70นะครับ70ตัวเน้นผมตรงๆนะครับ ออกอะไรออก470นะจับ9079นะออก470เฉียด3ตัวนะครับ ล่างออก87โอ้โหรอบ พิเศษนี่ ทั้งบนทั้งล่างเด้ง2เด้งเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ประมาณนั้นไปถึงรอบปกตินี้ไม่มา856นะครับ856 39มีแต่ใกล้เคียงเฉย83 684ไม่มีมี83แล้วก็03นะประมาณนั้น นะครับเนาะ8008 2รอบ <laughs> วันนี้มาดูกันต่อนะครับสำหรับฮานอยวันนี้ผมวางตัวเด่นไปที่0กับ1นะครับ0กับ1แล้วเด่นของ เฉพาะกิจล่ะเฉพาะกิจจะเด่นอะไรนะครับ เฉพาะกิจนะครับ โอเค เฉพาะกิจเขาจะเด่นที่ 01 แล้วก็67นะครับ ตัวเจาะ 06 07นะครับ16 17นะครับ09นะครับ อันนี้คือตัวเด่นของ เฉพาะกิจนะครับส่วนตัวรอง ฝาก19ด้วยนะครับตัวเด่นอ่ะ ส่วนตัวรองนะครับผมวางไปที่18 08นะครับ89แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ04นะครับ ตัวเน้น06 07 16 17นะครับเฉพาะกิจ ทีนี้มาดูนอยรวมนะครับ04 06 07 08 09นะครับ16 17 18 19 89อันนี้คือของนอยรวมนะครับตัวไหนเด่น ของนอยรวมนะครับนอยรวมผมให้เด่นไปที่89 09นะครับ19 04นะครับ04 09 19 89แล้วก็1 2 3 4 0 6นี่คือตัวเด่นนะครับส่วนชุด3ตัวนะครับ3ตัวผม วัด ไปที่ 906นะครับ906อีกชุดหนึ่ง089อันนี้คือชุด3ตัวนะครับ906 089จัดไปชุดนี้นะครับ ชุด3ตัว วัดใจนะครับ โอเค โชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับฮานอยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทางช่องนะครับผมนะ คุณทุกคนนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ